ครับ จุดประสงค์และวัตถุประสงค์ของบริษัทคือ คงจะต้องมอบหน้าที่ที่หนักให้กับท่านผอ.ทั้งสองท่านเลย เพื่อช่วยดูแลประชาชนในพื้นที่ของอำเภอทองผาภูมิและอำเภอไทรโยค และอำเภอทองผาภูมิอำเภอสังขะครับ ส่วนทั้งสองอำเภอเนี่ยเป็นจุดที่ ผู้ประกอบการของเราทั้งหมดเลยทางบริษัทเราเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่เขามาใช้บริการกันทีนี้เพื่อเป็นการตอบแทน ผู้มีอุปการะคุณของทางบริษัทเราในสองอำเภอนี้เราจึงเห็นสมควรที่จะมอบ รถทั้งสองคันให้ไปช่วยดูแลประชาชนในพื้นที่ เขาจะได้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเวลาที่ออกหน่วยออกอะไรทางโรงพยาบาลจะได้เป็นธุระ ช่วยเหลือดูแลแทน เราชาวเอเชียด้วยครับ